สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ สวัสดีในวันที่สี่ กรกฎาคมหกหกพี่น้อง เขาป่าคือเก่าจ้ะ มามาหลุนมาส้มเบิ่งพี่น้องเฮาสิมานบ่เนาะจ้ะเนาะมาหาเลาะเบิ่งค่ะมีเห็ดหยังเกิดขึ้นมาแหน่เนาะจ้ะ แต่ว่าอันดอกแรกเฮาก็เป็นเห็ดไข่ดงเนาะจ้ะเนาะพอละ ดอกแรกแหงมัน เห็ดไข่ดงจ้ะพี่น้อง ไปเปียงปนเนาะจ้ะโอ้ยนี่ เงามัน เน่าถิ่ม
ออกเป็นเงาเนาะ
อืมโอ้ยังงามอยู่ ไปเปียงปนเนาะจ้ะลักษณะนี่หอม กินหอม
เบิ่งดอกกันมั้ง
ใช่
ข้างหลัง
ดูดอกดอก
กดเอา
อืมใส่ได้อยู่
ใส่ได้อยู่
ขาอย่าแข็งแน่เนาะ พี่น้องเป็นคนคือเป็นลิงนี่
ยังหนุ่มอยู่เนาะ
งามอยู่ก็เก็บถิ่มลิงลิงลิงอะไร
ลิงลิงแล้วเก็บ
คนเขามาเก็บถิ่มแล้วเนาะ อืมนี่งามๆอยู่เด้ อันนี้ดอก โอ้เด้ โอ้
เดี๋ยวเถอะ
ที่ได้ได้เนาะ ที่ละดอกยังดีอยู่
นู่นเนาะ
ที่ละดอกงามถึงหน้าดอกนี่เนาะ
หาเบิ่งอีกเบิ่ง บ่มีหมูมันอีกเนาะ
หอมดีถิ่มวัดลิงเคยพี่น้องลิงนั่นน่ะ พออีกแล้วพี่น้องเฮ็ดไข่ดง มันใส่ได้อยู่ดอกเนาะ
เอาแต่ดอกมันมาส่วนมาก
อืมจนหมาก็เปียงเอาดอกมันน่ะพี่น้องเปียง เปียงปน โอ้ยมันอะไรเนี่ยตอนนี้ยาวๆเนาะขามัน
เพราะว่าค้ามเขาบ่ค่อยกินปานใด
มันยังแข็งดีอยู่ ยังมาพอเฮ็ดละโงกพี่น้อง ดอกเดียวจ้ะ สีสูง ดอกยังงามอยู่พี่น้อง เยี่ยมก่อน เป็นอีตันพี่น้อง ล่างจุ่มๆเลย ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกล่างงามๆเลยจ้ะ เฮ็ดอีหยังดอก พี่เบียร์ ออกบ่หลายเนาะ อู้งามนี่
ตัวนี้มันเปื่อยหมด
เปื่อยนี่ดอก
เปิดเปิดออก เปิดด้วยใหม่พุ่น โอ้ยดอกงามเลย
อู้มันหันอันนี้เนี่ยเนาะไม่อยากจ่อดอกมันเนี่ยก็เตี้ยว่าใส่ได้อยู่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งเลย เฮ็ดยามนี้ก็บ่ดอกบ่งามปานใดก็พอใส่ได้อยู่ดอกพี่น้อง ดอกหนึ่งเกลืองนี่ดอกหนึ่ง ยังเฮ็ดปวกแม่นเฮ็ดปวกอยู่บ่นี่
กี่มื้อ
โมแม่นโอ้ย
บ่แม่น
นึกว่าเฮ็ดปวก โอ้ยดอกนี้น้อยเลยพี่น้อง <laughs> กำลังเกิดก็มี พอเฮ็ดไข่ดงอีกเลยจ้ะพี่น้อง นี่ดอกนึง ใส่ได้อยู่ เฮ็ดไข่เขียวจ้ะพี่น้อง โอ้ยงามที ดอกงามแฮง เพิ่งขาวจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยเราจะแม่งกินได้พี่น้อง ดอกหนึ่ง เป็นเลือดขาลายจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ มันเถา เฮ็ดข้าวดินจ้ะ เฮ็ดมันปูจ้ะ อีตันจ้ะพี่น้อง
นั่นนี่
อีกดอกหนึ่ง
เพิ่นทากินแล้ว เจ้าของเพิ่น
ใส่ได้บ่
ใช่ล่ะ เอาเปิดไว้
เฮ็ดก็หายากเด้อพี่น้องช่วงเฮ็ดก็ บ่ทันออกหลายเนาะจ้ะ
โอ้ได้อยู่ เปิดขึ้นมาเป็นซองดอก
โอ้มันเถานะ
ไหน เออนี่มันเถาเลย เป็นซองดอก เอาเด้อ ไม่ได้ตัวนี้ แต่ละเอามาเบิ่งเลยบ่เห็นคักเลย อืม
ของอีตะจ้ะพี่น้อง ดอกนี้ก็ได้อยู่จ้ะ ดอกงามอยู่ โอ้ยมันเถาเนาะ
เถา
นี่เดี๋ยวมันได้บ่เนี่ย
โอ้โหเจ้าของคนนั่งเถา หาหลายกำลัง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันเปื่อยเบิดบ่ได้เลยพุ่นน่ะ ไว้เป็นเสือซะบ่ได้ เฮ็ดทานจ้ะ ดอกยังแข็งดีอยู่พี่น้อง ยางเลาะมามาเห็นเห็ดผึ่งดำดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกเดียว เห็ดผึ่งดำ มันที่เลาะมึงอีกอยู่มันที่มีบ่ อีกดอกหนึ่งพี่น้องเห็ดผึ่งดำ เห็ดผึ่งดำอีกดอกหนึ่งจ้ะ ผึ่งดำ ดอกที่สองเห็ดผึ่งดำ วู้ เห็นบ่ล่ะ <laughs> พญาคอนนาบอว่าสัน บ่มีพี่น้อง ไปโซนใดก็บ่มี หายากแห้ง สิไดงดมาแล้วพี่น้องจักมือสองมือ งดเขาปลาเนาะจ้ะ ปลามือมาเอาพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดมันบ่ออก เฮ็ดอีหยังอันนี้ เดี๋ยวมาเห็นเฮ็ด นี่มาเก็บเอาเฮ็ดอีหยังนี่ ย่างมา มาเห็นเห็ด เห็ดหนานวล เห็ดหนานวลดอกหนึ่ง มาอีกส่วนหนึ่งนะพี่น้อง รอมาอีกส่วนหนึ่งล่ะ บางส่วนนี้สิได้เฮ็ดจักดอก เห็นห้อยเขาเจ้า มาหาอยู่ห้อยรถจอดอยู่ ก็สิบ่ได้คือกันหรอกพี่น้องเนี่ยเบิ่ง เขาก็มาจอบเบิ่งคือกันเนาะจ้ะ จอบเบิ่งเรื่อยๆแหละพี่น้องคันบ่จอบก็บ่ฮู้ พี่น้อง มาโซนนี่ได้เฮ็ดปวกน้ำพ้นดอกหนึ่ง โอ้
อ้าวย้ายย่างกลับบ้านแล้วพี่น้องบ้านนี้ ไปหาหมองใดโซนใดก็บ่ออก เฮ็ดก็ได้
เอาหันในดอกหนึ่งพี่น้องมาโซนนี่ได้ดอกหนึ่ง เอาข้างเมื่อเนาะ ถ้าพี่ล่าน้องคลิปนี้ก็ เอามาเบิ่งยอดเฮ็ดพี่น้องนี่ ได้แกงหนึ่งพี่น้องนั่นเป็นเฮ็ดผึ่งอีตันนี่
อืมได้แกงหนึ่ง
เฮ็ดซ้ำปะปี มาโซนนี่ได้เฮ็ดปวกดอกเดียวพี่น้องเอ้ย เบิดคักเฮ็ดก็ได้ เฮาสิได้หยุดพักเนาะจังมื้อสองมื้อเนาะเฮาจะมาจอบเบิ่งใหม่เนาะ
แม่น
เอาพี่น้องก็ โปรดติดตามพี่เด้อพี่น้องว่า เฮ็ดบ่ออกในช่วงนี้พญาควานกับยายกวนเนาะสิไปเฮ็ดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ